ครับ แก
สวัสดีครับ
บอกว่าขอคำนวณระยะทางพอดีน้องสาวเขาจะขึ้นบ้านใหม่
สวัสดีครับแฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตามกด
เอ๊ะเอ๊ะเขาจะบอกลูกลูกชาย
Subscribe กดไลค์ กดแชร์ครับ FC จากโคราชครับ
แต่อยู่อำเภอปราณบุรี เขาจะเอารถแห่น่ะเขาจะเอารถแห่
เอาของดีมามอบให้กับไอ้
ปรานบุรีอยู่ไส
ประจวบคีรีขันธ์
คำมอดครับ
ป๊าดคือไก่คัก
เอามาดู
อำเภอปราณบุรีปราณบุรี
แท้พอ
มันมันจะติดเขตใช่
นี่คือไก่คักแท้
ตะกรุด
แต่ว่าเขา
ลูกสะกด
สอบกันแล้ว
เขามัก
อาคม
ก็เลยว่าท่านได้กล้ารับ
ของลุงภูสุข
เขามักเออเขาเขา
เราคำนวณเส้น
ลูกสะกด
คำนวณก่อน
ทางบ่ได้
อาคมอุดผง
แกก็บอกว่า
ถ้ากรุงเทพ
วิเศษ
แกบอกว่าแ
ถ้ากรุงเทพ
ป้อง
สนกว่า
ก็เท่าใดว่ามันนั่น
กันภัยเป็นมหานิยม
รับหลายหมื่นละติ
แสน
หลวง
กับเจ็ด
กว่าเขาก็บยันนะ
ปู่ศุขยโสธโร
บ่ย่านก็ว่าอยู่แต่ว่ารถมันสิแล่นไปข้ามไปพุ่นบ่ได้แล้ว
ที่ไปเพราะมันข้ามเขต
มันได้ได้บอก
คำว่าย่าน
เพราะว่ารถ
ราคานี่บ่ย่าน FC เพิ่นฮักฮักแต่
รถมันดัดแปลง
หากแต่ว่าเพิ่นแบบนั้นเพิ่นนั่น
ว่า เราต้องเบิ่งสุขภาพรถกับกับคนขับกับทีมงานนำมันคำนึงหลาย
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
มัน
อย่าง
บ่แม่นแล้วรถรถมันบ่ทันได้บ่ทันได้จดแบบ
แลน ตรงนี้มันเลย
เพิ่น
ว่า
ก็น้อง
ของ
กฎหมาย
สาว
เขาจดอยู่ของเขาจดเป็นพิเศษครับ
เอาจดอยู่บ่
เราคำนึงหลายอย่างไง
เป็นรถพิเศษ
น้องสาวเราต้องการแบบ
การเดินทางความปลอดภัยทีมงานด้วยหลายอย่าง
ครับ
ของสาวน้อยอย่างเดียวอะไรอย่างงี้นะไอ้ความจริงกันไหนมันก็มีอย่างเงี้ยแต่ว่า
ครับ
นี่ทั้งคุณดังๆ
เขา
ก็
เนี้ย
ต้องการต้องการคือสาวน้อย
กับเปรียบเสมือนวงใหญ่เฮาล่ะ ภาคใต้ภาคเหนือก็
เพชรบ้านแพง
ใช่ใช่ใช่อยากให้ไปอยากให้
อยากให้ไปคือกัน
ภาคใต้นี่ร้านหนึ่งเขาก็
นั่นเนาะ
ใช่แต่เราน่ะ
จ้าง แต่ว่าเราคำนวณแล้วมันไปไม่ได้
เราไม่ได้ไปคนเดียวไง เราไปทั้งไทยทั้งทีม
เราบริภาค
บ่แม่นแค่ภาคใต้แล้วเป้า
แมน
ลาวนี่เวียงจันทน์นี่ไงอยากจ้างสามงานแต่ไปบ่ได้
เล่าวกับใกล้ เขาคำนึงหลายอย่างความปลอดภัยทีมงานเขาบ่แม่นหน่อย
เพราะว่า
ชีวิตจังซี่นะ
ถ้าไปเด็กๆก็ต้องได้ทำพาสปอร์ตเหมือนเสียงอีสานตอนนั้นใช่ไหม
มันยาก มันยาก
มันยาก
มันมันใช่
หลายเรื่องแรงงานเรื่องอะไร
ยังยังภาคใต้ยังสิไปกับสามวันกลับสามวัน
แต่แต่แต่แค่ก็บอกว่าเดี๋ยวขอคำนวณ
อาทิตย์หนึ่งยังสิ
โค้งหลายพอ
เส้นทางอะไรแบบเราก็
ใช่แล้ว
มันโค้งเยอะแล้วเรา
จะคิด
ใช่
ราคาให้อะไรเงี้ยว่างั้นนะครับ
รถใหญ่ด้วย
แต่ว่าไม่ได้ว่าจะคิด
เราเข้าไปได้ชำนาญทางปะนั้นโค้งอยู่ชุมพรก็จะพันโค้งแล้ว
เออ อืม
แมนแถมแถมทาง
แม่น
ไม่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 
ใต้นี่ มันเป็นใน
สมมติไปใต้ไงภาคใต้
โอ้สมมติโอ้สมมติไปนึกว่าจะ
มันเป็น มันเป็นถนนที่
อันนี้คือภาคใต้
โอ้เพชรบุรีอัน
ถนนลื่นลื่นง่าย เพราะว่ามันมีคาวปลา
เป็นยาง
มันมีคาวยาง
แต่ละแต่ละคนอาจจะบ่ได้ทำงานทำนานทางสินะ มันหลายสิ่งหลายอย่าง
อืม บ่คือแลนด์อีสานเฮาเด้
ปราณบุรีเนาะปราณบุรี
ห่ว
ปราณบุรีจังหวัด
ยห่ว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 ย
เนาะเนาะ
ครับ
ห่วย
ประจวบนี่เคยไปตะล่องล่องล่องแพเมืองกาญเนาะไปเนาะ
เอ้ ยวิ ปาด
ประจวบในหัวหินนี่นะครับ
ยื่นยื่นถือถือ
เมียนก็เลยเลย
ขอบคุณปิดครับขอบคุณปิด
เลยสมุทรสาครไปกับเมียนแหละ
ใช่เลยสมุทรสาครไปก็
ประจวบก็หัวหินอะไรแถวนี้
คือคือมันอยู่ฝั่งนี้มันไม่ได้อยู่อยู่แต่ฝั่งนู้นเนาะครับเนาะ
อ้าว ครับ
สอบได้
เลยสมุทรสาครไปกันแม่
ใช่มันจะติดเขต
โอเคครับพี่น้อง
โอ้ ได้มาแต่ไสอีกแล้วนี่
โอ้ยก็เก็บล่างเอา
ส่วนคำนวณดูก่อน
อันนี้ก็ได้มาแต่ไสนี่
ดำปี่อยู่อันนั้นก็ก็ล่างเอา
ว่ากันเลย
โอ
ล่าง
ผมบอกว่า
้
อยู่หั่นล่ะ
ถ้าสมมติว่ารถคันนี้น่ะเขาได้
ผมบอกว่า
สมมติว่ามือหนึ่งเขาได้คันใหม่เนาะ
ผมยางไปเห็น
คันนี้เก็บไว้เบิ่งเป็นอนุสรณ์เขาซะเด้อ
โอ้ยบ่ขาย
บ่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 
อีหลี
เอาไว้ไปจอดอยู่หน้าจอหนังเจ้าพุ่น
แม่นเอาเก็บเก็บไว้
เอาอีหลีได้ผู้ใด เอาเว้าซื่อซะกันครับผู้ใดผู้หนึงว่าว่าเล่นๆว่าให้ล้านหนึงบ่ขาย
มันบ่ขายดอก
อ่า
ขอขอไม่ขาย
มันเป็นมันเป็นชีวิตเราเนาะการเริ่มต้นของเราอยู่เนี่ยเนาะ
จริงๆ
อืม
พูดจริงนะ
มันเป็นคุณค่าทางจิตใจมาก
ตัวนี้
ๆ เลย
ผมยางไปเห็นพอหมอดเพิ่นเอาหมองใดหัว
บ่ขายดอกให้ผมเก็บไว้ซะมันมันเป็นคู่ทุกข์คู่ยากผมยามที่ผมลำบากผมมีมันนี่แหละ
สุดยอดเลย
อืม
ใช่ครับ
ใช่ไหมล่ะ
ใช่
อย่าให้ผมขายหรอกครับ
แล้วมาเฮ็ดนี่นี่นี่
ฮะ
ผมเขาแฟนนั่นกับเพราะครับ
มื้อนี้เลย
อืม เข้าไฟแนนซ์ยังดีกว่านะ
เขาเปลี่ยนมาเป็นยังอยู่กับเรา
คันขายมันใจแป้วตั่ว เข้าไฟแนนซ์ยังมีโอกาสอยู่นำเขาตลอด
เก็บไว้เลยอันนี้เก็บไว้ให้เก็บไว้
เอาเขาไปเนี่ยเขาขี่อยู่ซุมือแม่น
เออ
เก็บไว้เด้อนี่
เออครับ ขอบคุณครับ ใส่ถุงเนาะบัดนี้เนาะ
เออ ใส่ถุงไว้
บัดนี้มันเปียดออกบัดนี้ติดบัดนี้ดึงบ่ออกบัดนี้เออไปโรงบาลผ่าตัดออก
เป็ดเอ้ย คือกาวตาช้างเห็นบ่ เพิ่นใส่เพิ่นใส่กระเป๋าหน้าไว้จั่งซี้เนาะเพิ่น
เออ มันร้อนมัน
ติดแล้วนะ
เออ
เพิ่นก็เอาใส่กระเป๋าหน้าลืมพอไปนั่งใส่กางเกงยีนส์นี่มันก็เปดออกปืดบ่รู้เรื่องบัดนี้รู้ว่าแต่โอ๊ยมันคือจั่งร้อนหน้าขาแท้
อืม
เอาไปเอามาติดติบัดนี้ แกะออกก็บ่ได้
ว้ายหนังหลุดออกเลย
ถอดกางเกงบัดนี้เว้ยผู้ใดบ่รู้เด้อถ้ากาวร้อนเขาให้เอาน้ำร้อนน่ะลวก
อืมมันจะได้เปื่อย
ไม่บ้า
มันสิหลุด
บ่แม่นน้ำร้อน
น้ำร้อน
น้ำต้ม
น้ำต้มกับน้ำร้อนมันแตกต่างกันจั่งใดเอาอธิบายให้ผมฟังเบิ่งดู
มันต้องต้มก่อนเดะมันจั่งสิร้อน
แม่นบ่
แม่น
อยากจะฉันเย็นเย็นไม่เห็นต้องต้ม
บ้านนุชวิลาวัน นุชวิลาวัน cover เพลงอุ๋งอิ๋ง
เออ บอสเพิ่นแชร์อยู่
หมดเวลาวันติ
อืม
ถามมันอยู่มันเปลี่ยนชื่อหยังวะ
ถ้าเลาบ่ไปเปลี่ยนชื่อนี่เลาสิดังอยู่เดะ
แต่กี้ไปส่องผ้าม่านพะวอพะวอตัวน้อยน้อย
เออ
มาขึ้นเวทีเขาดูอยู่
ตอนเสียงอีสานน่ะ
เออ บักกอกใส่หัวเรื่อย
เออ
นั่นก็เคยเป็นแดนเซอร์อยู่เสียงอีสานบ่เป็นนักร้อง
บ่
บ่บ่
ศิลปิน
มึงมากับไผล่ะ
นางไปอันนั้นตั่วนางไปเหมือน audition อยาก
หนูหนูมากับ หมู่ว่าซั้น
อ๋อ
ขึ้นแต่
มักมาเล่น
ให้มาเล่นไปออดิ
มาเล่นมาเล่น
เปิดผ้าม่านส่องพะวอพะวอบาดจักจั่งใดได้ไปเป็นนักร้อง
ชันน่ะ
แต่ว่าคนก็เริ่มต้นจากเสียงอีสานหลายอยู่เดะแม่นางสิริพรก็ใช่
แม่น อา
ใช่
แล้วก็ไผอีก
ศักดิ์ภูเวียง
อา
แล้วไผอีกครับ
อ่า ใครน้อเนาะ ไหมไทยนี่ก็ก็ถือว่านับใช้ได้อยู่
บ่ที่ว่านี่คือศิลปินไปอยู่นั่นแล้วก็ดังเลยแหม
ได้หลายคนอยู่เดะ
ศิลปินที่
เออ
พูดถึงศิลปินที่ผ่านจากเวทีเสียงอีสานมาก็
ว่าที่อา
คมสอน
มีชื่อเสียงหลายคน
คมสอนต้องถามยายแหลมเด้อยายแหลมเลาอยู่โดน
แต่ว่าแต่ว่าที่แน่ๆคือแม่นางสิริพรผู้หนึ่งที่เราจำได้เนาะ
แม่นางสิริพร ไหมไหมไทย
ใช่
หัวใจศิลป์
แล้วก็ไผอีกว่า
เกิดเกิดจากตรงนั้นหลายคน
ศิลปิน ศิลแม่น
ลูกแพร
ถูกแพ้ไหมไทยนี่คือ
แค่
คือยุคหลังๆมาแล้ว อันนี้พอรู้จัก
อ๋อ
หมายถึงว่ารุ่นก่อนก่อนน่ะนะที่มีแม่นางสิริพรนี่ล่ะเนาะ
อยู่ครับแต่ว่าก่อนก่อน แม่นครับ
ไอ้ดาราธัญญาพรนี่ก็หางเครื่อง
ดาราแม่นบ่ครับดารา
เป็นแดนเซอร์อยู่ในวง
รัชดาพาราผล ตอนนี้เรา
อืม
ชฎาพลาพล
ก็ได้ไปอยู่มีครอบครัวอยู่ต่างประเทศ
อืม
โจะแล้วก็เพลงเพลงหยังก็รัชดาพาราผลไหมครับประยุทธ์เพลงรัชดาพาราผลเพลงหยังที่เขาเอามาเตยอยู่ทุกมื้อนี่ไหมดัง ๆ เลยล่ะ ดูนี่ก็เตยเพลงหยังว่าเพลงแม่ยิง
เกิดไหมใครมี
เออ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 
ก็พวกสองนาทีพวกหยังนี่แหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่สองนาที สองนาทีมันของไอ้นั่นของไอ้ตุ๊กตา
บ่แม่นสองนาที ตุ๊กตา
สองนามันมีอยู่นี่ใส่สอง
อุบลวรรณ
บ่ตุ๊กตา
นาที สองนาทีอันอันอัน
บาร์บี้เสียงอีสานนี่แหละ
แม่นรู้จักอยู่
อิหยังก็แฟนน่ะอิหยังก็อัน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  อิหยังก็แฟน
คาอยู่ในหัวนี่ล่ะ
แฟนอยู่หม้องหันหม้องนี้เห็นไหม
แม่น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 
นั่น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 กาฬสินธุ์สารคามอิหยังนั่นไหม
นั่นแหละ แก แกโอนตังมาให้ผมสองหมื่น สองหมื่นห้าเดะ
ผู้ใด
รัชดาพลาผลนี่ล่ะ
อืม
อืมตาโดน
ตอนตอน
ได้ยินข่าวน่ะได้ยินข่าวน่ะ
ไปครับนี่
แม่น ตอนที่ข้อยคิดหยังบ่ออกแกโทรมาเดะ
อืม
อืม
โทรมาเป็นจั่งใดบักหล้าได้ส่งเขาไปล่ะน้าว่าซั้น ถามไปถามมาเดี๋ยวเอื้อยสิช่วยเด้อว่าซั้น
อืม อืม
เอาไปส่งเขาซะว่าซั้นว่า
อืม
คือก็พอได้แก้ปัญหาไปอยู่เดะ คันเว้าฮอดเลาก็ดาย
อืม
อุ๊ยอ้ายเงิน20,000พู้นเดะ
อือ สองหมื่นห้าเดะเลาส่งมาให้น่ะ
มันก็ มันถือว่ามันก็ช่วยเราได้แบบเติบหนึ่งพู้นเดะ
โอ้แต่ว่าไปหาหยิบยืมกัน
เป็นก้อน บ่ได้แล้ว
มืดแปดด้านเหมือนกันเด้
บ่มีหรอกครับ
20,000มันยากเดะ
บ่ได้ยืม เลาโทรมาเล่นนำ
ซุมื้อนี้
เลาโทรมาเล่นนำแล้วก็เลย
แม่น
เลาก็เลยว่า อั่น ค้างเขาหลายปานใด
อืม
โทรมา
อืม
เขาจะ
อันนี้โดนไปครับนี่
กรรมการมา
หว่างสามเดือนที่แล้วน่ะ
อืมก่อนสิมาอยู่นี่ล่ะ
จ้ะ
แม่น
ขออนุญาต
มาเลยมาให้ประกาศ
บัดนี้ก็มีพี่เปเป้เมืองไทยนั่นผู้หนึ่ง
ก่อนแล้ว
นั่นเพิ่นก็
เอาเราบ่อยู่ติกำนันบ่อยู่ติ
โทรมาว่า อั่น
กำนันก็ไปธุระครับ
เดี๋ยวอ้ายสิช่วยเด้อ ค่ารถเท่าใด เขาจะเอาเท่าใด ก็เลยบอกแสนสี่ เลาก็เลยโอนมาเดี๋ยวนั้น
ครับ
ยังบ่ทันให้เลาเท่าเดี๋ยวนี้
เลยบอกแล้วตอนเช้าไปประกาศ
เพิ่นก็บ่ได้ถามดอกว่าติ
เลาก็บ่ได้ถาม แต่ว่าลางเทื่อเลาก็ทักมาอยู่ดอกว่า อั่น มีก็ผ่อนผ่อนแหน่เด้อหล้าว่าซั้น ก็เลยว่าเดี๋ยวให้ผมเฮ็ดงานจักคราวก่อนเด้ออ้ายเด้อซั้นดอก อาจารย์เอ้ยว่าซั้นดอก เดี๋ยวนี้เลาไปเมืองนอกแล้วมั้งนี่ เลาพาศิลปินไปเมืองนอกดีดีตั่ว
อืม
อาจารย์เปเป้
เห็นคลิปเก่าๆขึ้นซะดอกสมัย
เฮ้ย มีเตียง
คนค้นคนไปสัมภาษณ์
ลงจิ้มให้นะเครื่อง เอา Oppo จิ้มเครื่องให้นะ
เสียงอีสานสมัยนั้น
อืม
สัมภาษณ์ไอ้จืดแหน่แม่
หาบ่เห็น
เอ้า
ยายยงแหน่
มามาหมูหมู
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอา
เอ้า
เอ้าสวัสดีครับมาอีกแล้ว
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทีมงาน
มาคราวนี้ม่นป่าม่นดงมาเลย
อืม
พามารถแม่ตำ
เอารถมาครูดอยู่ตรงนั้น
เนี่ย เอาขูดเนี่ย
อะไรเนี่ย
เลยไอ้นี่
ทำไมไม่ขี่ออฟโรดมาเหรอ
ขูดไหม โอ้
เอาออฟโรดมาเลย
สงกรานต์อย่าลืมไปเที่ยวบ้านกันนะหมู
เอากินวันละเม็ดหมด
ฉันจะขาหมูให้หมูกิน โอ้ยพี่ขอบคุณหลาย ๆ ครับ
นั่นอะไรน่ะ
ไปซื้อสตาร์บัคส์ว่ามันซื้อกาแฟมาฝาก
ป๊าด
อะไรนั่นน่ะ
เออน้ำมันตับปลาครับ
วิตามินซีบ่ น้ำมันตับปลา
จากไอ้ LA ด้วยนี่
ปลาเอสบาร์
มันจะทำหน้าที่ไอ้เผาผลาญไขมันในร่างกายใช่ไหมพี่
กินกันเลยว่ามอดกินวันละเม็ด
ไขมันในเส้นเลือด
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
โอ
ผ้มเห็นในนั้นนึกว่าแต่กระปุกน้อยๆนี่นี่
แสดงว่ารักเนี่ย เป็นห่วงมากเลยนี่
มันไม่ใช่น้อยๆนี่นี่ มันใหญ่เติบด้วยนี่
เอา
เนี่ยน้ำน้ำมันไอเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ย้าย
มันจะเป็นคล้ายๆน้ำมันตับปลาเห็นไหม
โอ้มันได้กินหมดปีอยู่ตัวนี้
อ่า
วันละเม็ด
วันละเม็ด
อ่า
อาหารเช้า
แม่นสามร้อยหกสิบห้าวัน
อืม
อันนี้มันช่วยเรื่องอะไรครับน้ำมันตับปลา
เผาผลาญไอ้ไขมันเลย ไขมันมันจะ
อ๋อ
ให้มันเลือดอุดตันในร่างกายนี่สิ
มี ก็รู้ว่าเนี่ยกินหนึ่งเห็นไหมเขากินเลยเนี่ย
อันนี้เขาอันนี้เผาตรงไหนนี่ครับเนี่ย
อืม
เอาไม่อาจจะเอาตัวมันน่ะไปเผา
อันนี้มันไม่ได้เผาอันนี้มันเส้นเลือดเรา ขอบคุณครับพี่ครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวผมเอาเก้าอี้นั่ง
ไม่เป็นไร เนี่ยเอาไหน
เอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับสักก้อนครับพอกันคลิปหน้า
ที่รู้
ก็ยังไม่รู้อยู่นี่ยังคิดอยู่นี่แหละ
ครับสวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ